เดี๋ยวผมจะไปถามพระอาจารย์ศักดานะครับ ว่าพระอาจารย์กำลังงมหาอะไรอยู่ พระอาจารย์กำลังงมหาอะไรอยู่ครับ
อ๋องมงาย งมงาย ขอเจริญพรทุกท่านเณรถามว่างมหาอะไร อาตมาลองงมหางาย งมหาให้ตายก็หางายไม่เจอ เพราะงายไม่มีอยู่จริง คนที่งมงายบางทีเชื่ออะไรที่ไม่มีหลักเกณฑ์ของความเชื่องมเข็มซะยังดีกว่าเพราะเข็ม ยังเป็นประโยชน์ในการที่จะไปสร้างอาชีพไปสร้างงาน งมหาแทบตายหาเข็มมาสักเล่มหนึ่งยังดีกว่าหางาย งมงายหาเท่าไหร่ก็หาไม่เจอ ท่านทั้งหลาย คนที่บอกว่า มีความเชื่อในสิ่งต่างๆ แล้วมีความเชื่อแต่ไม่มี หลักของเหตุของผลเชื่อแล้วพิสูจน์ไม่ได้ก็กลายเป็นความงมงายงมแทบตาย มันก็ไม่ได้เป็นความจริง การงมงาย งมงานซะยังดีกว่างมงาย งมงานได้อาชีพที่มาสร้างงาน นี่ใช่ขวานของเจ้าหรือไม่
ไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่อ่าไม่ใช่ขวานทองด้วยนะ วางไว้ก่อน งมงานซะยังดีกว่าได้งานมาแล้วแต่บางคนก็เปลี่ยนงานบ่อย เปลี่ยนงาน งมงานได้เจองาน แต่ก็ยังรู้สึกว่าไม่ใช่งานที่ใช่เสียที ไม่ใช่งานที่ใช่เสียทีก็อย่าว่ากันท่านเพราะว่าบางคนเนี่ยทั้งชีวิตที่เปลี่ยนงานแล้วเปลี่ยนงานอีก แต่มันยังไม่ใช่ หนึ่งก็คืออาจจะไม่ใช่สองอาจจะยังไม่พอ ไม่รู้จักพอ กับสิ่งที่ได้รับเป็นค่าตอบแทน ฉะนั้น งมงาย ก็ยังสู้งมงานไม่ได้ งมหางาน และดูซิว่า งานที่เราจะได้ทำงานที่เราจะได้สร้าง เพื่ออาชีพและเพื่อความมั่นคงในอนาคตเนี่ย มีงานอะไรบ้าง มีหยิบกรรไกรมาสิ เนี่ยจริงๆแต่ละงานถ้าเราใช้ปัญญาในการ ในการค่อยๆตัดสิ่งที่เป็นความงมงายออกก็คือถ้าไม่มีเหตุไม่มีผลไม่เชื่อ อะไรที่พิสูจน์ไม่ได้ เราจะยังไม่ปักใจเชื่อ อะไรที่รู้สึกว่า มันยังไม่เข้ากับหลักของพระพุทธศาสนาเข้ากับหลักพระพุทธเจ้าหลักของเหตุผลตัดมันออกไปซะอย่าไปเชื่อ นะแล้วก็เชื่อตามหลักคำสอนจากพระโอษฐ์พระพุทธองค์นะเรียกว่างมงานงานอะไรที่รู้สึกว่าถนัดแล้วใช่ถูกใจแต่ต้องตัดคำว่าไม่พอออกไปคือบางคนงมแล้วเจอแล้วแต่กลายเป็นว่า ไม่พอในสิ่งที่ตัวเองมีอยู่ แล้วก็เปลี่ยนงานไปเรื่อยๆดังนั้นมีสองประการก็คือ งมหางานที่ใช่กับงมหาใจที่ถามว่า พอได้แล้วหรือยัง ฉะนั้นท่านทั้งหลายธรรมะวันนี้กับงมงาย งมให้ตายก็หางายไม่เจอแต่งมงานค่อยๆงมไปเดี๋ยวสักวันหนึ่งก็คงจะได้เจองานที่ใช่ และเจอใจที่รู้จักพอ ขอเจริญพรธรรมะวันนี้ สาธุ